สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะและนี่คือ Tarot Artist ค่ะคลิปนี้เราอยู่ในดวงความรักนะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมเนอะ16 ถึง 31 ตุลาคมมาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคลิปนี้เป็นของชาวธาตุลมค่ะธาตุสุดท้ายแล้วนะชาวธาตุลมคือคนที่เกิดราศีมิถุนตุลกุมค่ะมาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะช่องเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะเพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีอาจจะไม่ตรงกับของไทยถ้าคุณไม่แน่ใจเพิ่งเข้ามาดูลองเช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูก่อนได้ค่ะว่าคุณอยู่ในราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่าถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนนะถ้าเกิดอยากจะลองดูแบบไทยด้วยก็สามารถทำได้เพราะคลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่มากเนอะพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูเป็น entertainment ดูเป็นแนวทาง guideline ก็พอกับอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะคะแนะนำให้หาลัคนาค่ะการหาลัคนาก็เปิ้ลมีสอนเอาไว้ให้นะช่องเปิ้ลจะยึดลัคนากับวันเกิด2อย่างเป็นหลักส่วนราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้นะลองพิจารณาแล้วก็ทดลองดูกันนะคะว่าอันไหนมันแม่นยำมากกว่ากันไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิม Character Emotion Card นะคะไพ่คู่บุญไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็ Love Story Oracle ค่ะเรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญเหมือนเดิมมาดูกันว่าคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ Energy ความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างมา ธาตุลมนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ Energy ของคนธาตุลมเป็นยังไงบ้าง พื้นที่แห่งอำนาจคุณอาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินหรือเปล่าแบบเหมือนใฝ่หาความมีชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งอำนาจต่างๆก็ได้หรือมันอาจจะหมายถึงพื้นที่ของการแบบเจริญก้าวหน้าเนาะอาจจะเป็นที่ทำงานที่เรียนที่หาความรู้ต่างๆก็ได้เหมือนกันหรือคุณอาจจะต้องไปดิวกับอะไรแบบเนี้ยสถานที่ราชการที่ทำงานองค์กรขนาดใหญ่ก็ได้คุณอาจจะได้ไปเจอใครที่นำพาความรักมาให้คุณก็ได้หรือคนที่คุณดิวอยู่หรือคนที่จะเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะเป็นคนที่เขามียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งอะไรแบบนี้ก็ได้หรือไปเจอในที่แบบนี้เนาะไปเจอในที่ราชการเจอในที่ทำงานที่อะไรที่มันแบบดูมียศมีตำแหน่งอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นที่แห่งอำนาจเนี่ยมันจะลิงก์กับคนแต่ละสถานะที่เป็นคนธาตุลมยังไงบ้างเรามาเริ่มกันที่ Character Emotion Card นะนี่เลยมาเรามาดู Energy อารมณ์ของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ก่อนว่าสถานการณ์ชีวิตอารมณ์ความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้างใครอยากได้ยังมีอยู่นะคะตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นด้วยรีบสอยกันไปนะเพราะว่าจะหมดแล้วแล้วไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะคะมา ธาตุลมน้อยใจเก่ง มีแผลเป็น ชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่น รักธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงโอเคได้สำหรับพูดจาดีมีวาทศิลป์เปิ้ลมองว่าคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักเท่าไหร่เนาะคืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีแผลเป็นกับเห็นไหมน้อยใจเก่งมีแผลเป็นกับชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นเราอาจจะมีความชอบ take care ห่วงใยดูแลอะไรเงี้ยแต่ว่าไอความรักที่เราแบบทุ่มเทให้มันอาจจะเหมือนแบบไม่ได้ตอบรับกลับมาที่มันเท่ากับที่เราคาดหวังไว้อะก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็น status ไหนนะคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักมันอาจจะไม่ค่อยรุ่งในช่วงจังหวะเวลานี้เราไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินดีกว่ามีความเป็นผู้นำสูงแปลว่าเราก็จะไปโฟกัสในเรื่องของการเนี่ยอยากจะมียศถามีตำแหน่งมีอะไรที่มันดีๆเพื่อตัวเองเพื่อแบบอะไรที่มันดีกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้บางคนถ้าไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการงานหรือว่าไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะหันเข้าธรรมชาติเนาะไปพักผ่อนต่างๆนานาหรือไปทำอย่างอื่นอะที่อาจจะมุ่งหวังหรือมุ่งเน้นในเรื่องของความรักน้อยลงอะก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าแน่นอน energy คือถ้าเกิดคุณผิดหวังเสียใจมาอาจจะอยู่ในช่วงของการต้องเยียวยาหรือ heal ตัวเองก่อนอะไรแบบนี้เนาะ ก็ไปทำงานค่ะเปิ้ลมองว่าการงานคุณน่าจะปังมากพอสมควรเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทาโร่จะบอกยังไงล่ะกับคนแต่ละสถานะนะมาเริ่มจากคนโสดโสดสนิทแบบไม่มีใครเลยก็ได้มาดูกันว่าจะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าโสดแบบไปกิ๊กกิ๊กกักกักแอบชอบแอบคุยอ่ะก็ได้เหมือนกันมาดูกันค่ะว่า energy จะเป็นยังไงบ้าง มาธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ยคนโสดสถานการณ์ช่วงนี้ขอดูหน่อย Seven of Earth 7เหรียญนะคะ7เหรียญ10ถ้วย3เหรียญ Justice 1ถ้วยค่ะแล้วก็1เหรียญอุ้ยมีการเริ่มต้นใหม่หลายอย่างเหมือนกันนะเพราะมี1 1ค่อนข้างเยอะนะแปลว่าจังหวะเวลานี้ค่ะคุณ enjoy มีความสุขนะ10ถ้วยแปลว่าคุณมีความสุขดีนะคุณอาจจะมีความสุขดีกับชีวิตที่คุณมีอยู่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนแล้วก็ทำมาหากินคบทุกคนเป็นเพื่อนแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการงานจริงๆด้วยเนอะมีความแบบตอนนี้มันมีโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเราไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินก่อนความรักอาจจะไม่ได้เน้นมากเพราะว่าเราก็มีความสุขดีกับคนรอบตัวเราเนอะแต่เนื่องจากว่ามันมี1ถ้วยด้วยมันก็มองว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าบางคนอะด้วยความคุณมันไม่ได้คิดว่าคุณจะ กระตือรือร้นหรือรู้สึกโหยหาความรักขนาดนั้นนะเพราะ energy ไพ่อะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแปลว่าเราก็จะอยู่ในพื้นที่ของเราทำมาหากินของเราไป แต่ถ้ามันมีคนเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้คือจะมาจากที่บ้านคนรู้จักแนะนำเป็นคนที่คุณรักแนะนำให้คุณรู้จักหรือว่าเพื่อนฝูงสังคมเจอในที่ทำงานแบบที่เปิ้ลบอกเป็นไปได้ทั้งสิ้นอยู่ๆเราทำงานหาเงินมี connection ใหม่ๆเข้ามาแล้วมันก็แปลเปลี่ยนเป็นกัลยาณมิตรด้วยมีความรู้สึกดีๆด้วยมีแบบค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปก็เป็นไปได้แต่แน่นอนค่ะเราจะไม่ได้แบบจริงจังหรือว่าไม่ได้แบบรีบร้อนใช้คำว่าไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ดีกว่าเนอะถ้ามีเข้ามาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยคือการที่เราอยู่เฉยๆเนอะบางทีการไม่ไขว่คว้าเนี่ยถ้ามันถึงเวลาที่มันจะเจอมันก็อาจจะมีคนเข้ามาเองก็เป็นไปได้เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเยอะนะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะ1ใบคนโสดธาตุลมมาดูกันไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะคนโสดธาตุลม Commitment อาจจะมีคนเข้ามาแล้วแบบสานสัมพันธ์กับคุณในเชิงที่แบบคือเขามีความจริงจังเนอะเปิ้ลมองว่าคุณอ่ะก็ไม่ใช่ไม่จริงจังแต่ว่าไม่รีบเนอะซึ่งการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากที่สุดก็ได้แปลว่าใครเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นไปได้ค่ะว่าเขาเข้ามาเหมือนแบบอยากสานสัมพันธ์กับคุณเลยอย่างที่บอกอาจจะเป็นพ่อแม่แนะนำแบบว่าพามารู้จักกันแบบแต่งงานได้แล้วอายุเยอะแล้วอ่ะก็เป็นไปได้หรือคนที่คุณไปดิวอยู่ด้วยเนาะอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนก็เป็นไปได้เปิ้ลมองว่าเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้บอกว่าเราจะไปชอบกับคนที่เขามีคู่มีแฟนอยู่นะตอนนี้นะเพราะ energy มันไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้าเกิดคุณไปเจอคนแบบนั้นก็แปลว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาเนาะเราก็ต้องรอให้เขาแบบไปเคลียร์ตัวเองอะไรต่างๆนานาก่อนแต่ energy อ่ะเปิ้ลไม่ได้เห็นเป็นในทางนั้นเห็นแค่ว่าถ้ามีใครเข้ามามันจะเป็นคนที่อยากจะจริงจังรวมถึงตัวเราเองด้วยนะตัวเราเองก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เล่นๆแล้วอะคนธาตุลมปกติจะรักอิสระเนาะแต่อันเนี้ย energy ของคนโสดเปิ้ลมองว่าถ้ามีแล้วมันไม่ดีหรือว่ามันยังไม่ได้เจอใครที่ดูคู่ควรหรือว่าจะจริงจังจริงๆเนี่ยคุณก็จะไปโฟกัสในเรื่องของการงานแต่ถ้ามีคนเข้ามาโปรไฟล์ดีนู่นนี่ความมั่นคงโอเคเหมือนแบบโดยตรรกะแล้วมันสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ก็มีแนวโน้มว่าจะได้พัฒนากับคนคนนี้นะคะก็ energy ค่อนข้างดีนะคนธาตุลมต่อมาเรามาดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังตุลาคมเนี่ยความสัมพันธ์จะพัฒนาได้ไหมบางคนคุยมานานแล้วบางคนเพิ่งคุยก็ดูได้ทั้งสิ้นนะมาดูการสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะ คนธาตุลมนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะจะเป็นยังไงบ้าง1ถ้วย7ถ้วยโอ้ว้าวถ้วยเยอะมาก ควีนถ้วยถ้วยเยอะจริงๆด้วย9ดาบเครียดอะไรกันจะเนี่ย7ไม้แล้วก็ justice โอเค ความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะมันมีการเริ่มต้นนะแปลว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเพิ่งคุยกันก็เป็นไปได้หรือถ้าเกิดคุยมานานแล้วมันก็อาจจะอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นเนอะยังมีความเหมือนแบบไม่แน่ใจยังมีความรู้สึกแบบใช่ไหมมันคือความรักที่ใช่จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันหลายๆอย่างที่ทำให้คุณมีความสับสนเนาะและมีควีนถือถ้วยด้วยคือมันมีความรู้สึกดีใช้คำนี้แล้วกันเนาะมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกรักแต่มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหานะเพราะว่าเปิ้ลดูแล้วเนี่ยมันถามว่ามันพัฒนาได้ไหมยังไม่เห็นถึงการพัฒนาแต่เห็นว่ามีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะ justice ขึ้นมาที่ใต้สำรับแปลว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานหรือความถูกต้องเหมาะสมก็ได้บางทีด้วยความว่าเราเป็นคนธาตุลมเนอะเราก็จะเป็นคนมีตรรกะค่อนข้างเยอะเฮ้ยคนนี้เข้ามาเฮ้ยฉันชอบเขาแต่บนความเป็นจริงแล้วมันจะสามารถพัฒนาได้จริงๆไหมนึกออกปะคือคุณก็จะคิดเยอะไม่แปลกที่มันจะเป็นก้าวดาบคือคิดเยอะคิดมากว่าคนนี้คู่ควรไหมเหมาะสมไหมจะดีไหมหรือว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ยังอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้เพราะด้วยความอารมณ์ยังไม่ได้ตัดสินใจได้เด็ดขาดขนาดนั้นหรือถ้าเกิดคุณไปดีลกับคนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมอะเนาะถึงแม้ว่าเราจะรักอะเราก็พยายามจะแบบไม่ไม่ไม่เพราะมันมีเจ็ดไม้คือเป็นการแบบ พยายามบอกตัวเองว่าเอ้ยเราใช้สมองเหนือหัวใจนะถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่เหมาะสมหรือว่ามันไม่ได้คู่ควรกันอะไรเงี้ยคบไปอ่ะให้ใจไปสุดท้ายก็ต้องเจ็บปวดแต่ว่าคุณให้ใจไปแล้วนะจากพลังงานด้วยความว่ามีถ้วยเยอะเนาะ ชอบไปแล้วรักไปแล้วแต่ว่านั่นแหละมันเลยทำให้คุณคิดเยอะคิดมากว่าคนคนนี้แบบได้หรอเขาอาจจะมีความแตกต่างกับคุณเยอะเนาะฐานะการเงินตำแหน่งก็ได้คุณอาจจะแบบตำแหน่งสูงเขาอาจจะดูแบบไม่สามารถดูแลคุณได้หรือคุณไปเจอคนที่มันไม่คู่ควรหรือไม่เหมาะสมในเชิงที่ไม่ถูกต้องอ่ะอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วก็ได้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคมันไม่ควรจะไปต่อไหมอะไรเงี้ยแต่มันมีความรักนะ บอกเลยว่ารักแต่ว่าคิดเยอะคิดมากเพราะว่าด้วย การใช้สมองของคุณนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้เห็นว่าจะเลิกคุยกันยังคงคุยกันอยู่แต่ว่าพยายามจะเหมือนแบบยังไงดียังไงดียังไงดีเนาะแล้วก็แบบถ้ามันไม่ถูกต้องจริงๆเนื่องจากว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วคุณพยายามจะบล็อกเขาเหมือนว่าบล็อกไม่ให้ถลำลึกไม่ได้เป็นว่าการบล็อกไม่คุยกับเขานะเหมือนบล็อกใจตัวเองว่าไม่เราจะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ก็ยังคุยอยู่นึกออกปะเพราะฉะนั้นมันก็ถามว่ายากไหมเปิ้ลก็ว่ามันก็ยากในการที่จะ move on นะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วมันก็เป็นความรักจริงๆที่อยู่ตรงนั้นนะก็ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ละกันเปิ้ลมองว่าถ้าเรายึดมั่นในสิ่งที่ทำดีคิดดีพูดดีแล้วไม่ทำร้ายใครอ่ะก็โอเคถ้าคุณไม่ชอบคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณคุณชอบได้นะมันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่อย่าไปแบบถลำลึกหรือไปทำอะไรที่มันเกินเลยกว่า การที่เป็นเพื่อนอะประมาณนี้แล้วกันเนาะหวังดีต่อกันอะไรเงี้ยเปิ้ลมองว่าทำได้นะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ใจคุณอีกถ้าคุณไปคุยกับเขาเยอะๆมันก็อาจจะทำให้คุณแบบเหมือนใจบางอะแล้วก็สุดท้ายก็ถอนตัวไม่ขึ้นเพราะคือไม่คุยก็รักอยู่แล้วอะเนาะแล้วยิ่งถ้าไปคุยเพิ่มหรือไปสานสัมพันธ์เพิ่มมันก็ยิ่งถอนตัวได้ยากถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องตามศีลธรรมครรลองและก็ความถูกต้องเหมาะสมด้วยก็ละกันนะต่อมา Love Story Oracle ค่ะให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาหนึ่งใบไพ่อยากบอกอะไรคุณเอ่ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Self Worth ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันดูปวดหัวไม่รู้จะเอาอะไรยังไงดีกลับมารักตัวเองก่อนบางทีเราก็คือด้วยความถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เป็นบุคคลที่3นะคือเราอะรู้อยู่แล้วว่าเราคู่ควรกับอะไรคนที่เข้ามาอาจจะดูไม่เหมาะสมหรือใดๆก็ค่อยๆพิจารณากันไปนะถ้าคิดไม่ออกว่าจะยังไงกลับมารักตัวเองก่อนมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนแล้วก็สร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองก่อนได้ค่ะความรักอาจจะไม่ต้องรีบมากก็ได้เช่นกันนะประมาณนี้ นะถ้าไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าก็กลับมารักตัวเองค่ะคุณคู่ควรกว่าการที่จะไปแชร์ความรักกับคนอื่นนะต่อมาคนมีคู่ค่ะคนมีคู่ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วก็ได้มาดูกันว่าช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมความรักจะเป็นยังไงบ้าง2เหรียญ5ไม้ The World 8ดาบโอ้โหว้าว Hanged Man แล้วก็3ถ้วยโอเคความสัมพันธ์นี้นะ ลิ้นกับฟันค่ะไปไปมามาคือตัดกันไม่ขาดหรอกแต่ก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็ลิ้นกับฟันเดี๋ยวก็แบบอะไรก็ไม่รู้เล็กๆน้อยๆนู่นนี่วุ่นวายนะแต่คุณก็ไม่ไปจากกันนะ energy เนี้ยคือคนเป็นคู่กันมันก็เข้าใจว่ามันก็คงไม่ได้แบบไม่ทะเลาะกันเนาะยังไงมันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้าง นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่อันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะมันก็จะมีความแบบวนเวียนอะทะเลาะแล้วก็คืนดีแล้วก็วนเวียนคือบางทีมันอาจจะอยู่ในความรู้สึกเหมือนกันนะว่าเรารู้ทั้งรู้เนาะมีแฮงแมนขึ้นมาคือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความอดทนบางคนอาจจะรู้สึกว่านี่มันคู่กัดหรือคู่รักหรือนี่มันเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือมันยังไงก็ไม่อยากให้จะคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าโดยปกติของคู่เนี่ยมันมีความที่แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะเกิดมาแตกต่างกัน background แตกต่างกันไม่ได้อยู่ในเขาเลยนะไม่ได้เกิดใน สภาพแวดล้อมเดียวกันมันก็มีความแตกต่างเพราะฉะนั้นเวลาคนสองคนที่มาสานสัมพันธ์กันมันก็มีความคิดที่ต่างกันได้มันก็เลยอาจจะแบบไม่เข้าใจกันบ้างถกเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเกิดทะเลาะกันแล้วคุณสามารถ เหมือนปรับจูนเข้าใจรู้จักกันมากขึ้นแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงให้มันแบบไอ้เรื่องที่เคยทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันเสร็จกลับมาคืนดีแล้วรักกันมากขึ้นอันนี้โอเค นะอันนั้นก็เป็นเคสหนึ่งที่มันเป็นเคสเบาอันนั้นคือเรื่องปกติมันก็ไม่ได้ไปโฟกัสมากแต่บางคนบางคู่มันก็แบบเดิมๆทะเลาะแล้วก็วนแล้วก็ขอคืนดีขอโอกาสกลับมาคืนดีกันแล้วก็เอาอีกแล้วก็เป็นอีกมันก็จะวนเวียนเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณเลิกกันนะแต่มันมีภาวะของความอึดอัดใจค่ะว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงกับปัญหานี้ดีไม่ได้เห็นว่ามันมีความรู้สึกถึงการอยากจะเลิกขนาดนั้นคือมันยังมีความรู้สึกว่า เฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องทะเลาะอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนมันจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้จะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีฉันต้องทำใจหรือว่าฉันจะแบบสุดท้ายฉันจะไม่ไปต่ออะไรเงี้ยมันอาจจะแต่ละคนแต่ละคู่มันมีความรู้สึกไม่เหมือนกันแต่ตอนเนี้ยมันอาจจะยังหาแนวทางไม่ได้เนอะด้วยความเป็นแฮงแมนกับ8ดาบอะเปิ้ลมองว่าอึดอัดไม่สบายใจแต่ว่าก็ยังหาทางออกกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็จะยังคงต่อเนื่องไปค่ะคุณยังคบกันอยู่คุณยังไม่ได้เลิกกันแต่ว่าโอเคมันก็มีความเหนื่อยใจเนอะกับปัญหาที่เกิดขึ้นก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันค่ะเปิ้ลเห็นว่าคุณยังอยากไปต่อเนาะมันก็เลยอาจจะ ยังไม่รู้จะหาทางออกยังไงกับบางคนบางคู่ด้วยความพลังงานมันก็ขึ้นเหมือนกันว่าคุณอาจจะไปเจอใครอีกคนหนึ่ง ก็ได้แล้วมันทำให้คุณอะเหมือนแบบไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีมันเลยอยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัดมีแฟนอยู่แล้วแล้วไปเจออีกคนหนึ่งที่ ก็รู้สึกดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยเลือกไม่ได้มันก็ยังอยู่ในภาวะของการพยุงกันไปแบบนี้ค่ะ3คนอาจจะเป็นตัวคุณที่มีอีกคนนึงเข้ามาแล้วคุณเลือกไม่ได้หรืออาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาในฝั่งแฟนของคุณก็ได้แล้วก็ยังคาราคาซังแบบนี้3คนไปก็เป็นไม่ได้เหมือนกันซึ่งคุณทำอะไรไม่ได้ไงมันก็เลยสร้างความอึดอัดใจให้กับคุณเช่นกันก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสถานการณ์ใน15วันนี้เนี่ยเปิ้ลมองว่าก็อาจจะยังทำอะไรไม่ได้มากเนาะก็ขอให้อดทนไปก่อนให้มันเลยช่วงนี้ไปก่อนแล้วเราไปดูกันในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนแล้วกันเนาะว่า energy มันจะเปลี่ยนไหมมันจะสามารถตัดสินใจเลือกอะไรได้ไหมเนาะก็เป็นกำลังใจให้ส่วนใครที่แบบรีบร้อนอยากตัดสินใจแล้วมันตรงกับเรื่องของคุณคุณก็สามารถมาจองดูดวงส่วนตัวได้เนาะก็ลองดูเพราะว่าดวงส่วนตัวมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นดวงของคุณมากกว่าการดูแบบ general reading แบบนี้เป็นกำลังใจให้คนธาตุลมทุกคนนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับความรักของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาคอมเมนต์พูดคุยในเรื่องความรักของคุณได้แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เวลามีคลิปใหม่คุณจะได้ดูก่อนใครนะคะถ้าเกิดชอบช่องเปิ้ลอยากสนับสนุนให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่างๆก็สามารถกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ได้เช่นกันขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามารับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ